โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ข้อยมาบ้านกอไผ่โทน แต่ในบ้านนั้นอีก 1 กิโลพี่น้อง แต่ว่าข้อยมาแวะร้านค้านี่นะ แวะร้านค้าอยู่กอไผ่โทน โอ้ เพิ่นมีสินค้าหลายก๋อ สินค้าพื้นบ้านพื้นเมือง ราคาย่อมเยาพี่น้องนี่นะ ขึ้นชื่อขึ้นเสียงก๋อ ร้านค้ากอไผ่โทนนั่นนะ มือหน้าหน่อไม้ก็มีหน่อไม้นะ ผักหวานก็มีผักหวานเนาะ ไข่มดแดงก็มี โอ้ ข้าวเกรียบก็มีจ้า มะม่วงจ้า <laughs> ขายดีบ่คุณแม่ แม่ ขายดีอยู่จ้า โอ้ เพิ่นคัดตั้งแต่นักเรียนอาชีวะมาขายที่นี่นะ <laughs> มีแต่ผู้สาวน้อยเนาะ ป๊าด ผู้สาวน้อยแข้วก็บ่โป่งเหีย <laughs> โอ้ย
เลียหมากหมอนแล้วเอาให้ชิม
โอ้ย บ่เป็นหยังดอกแม่ ค่อยถ่ายกันก่อน ข้าวหลามตีนี้นะ บั้งเท่าใดเนี่ยแม่ 30 จ้า ข่าสดๆ จ้า น้ำผึ้งจ้า น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่นะแม่
200
200 ผึ้งหลวงหรือผึ้งน้อยนะ ผึ้งน้อยจ้า น้ำกกสะหอนติ อันนี้เห็ดบ้านเฮานี่ตินี่นะ บ้านเฮาก็มีใบกระหอนเนอะ เออ ให้เลยนี่บ่อึดบ่อยากใบกกกระโทนเนาะ ท้อไม่ท้อขอเป็นสาเสียน เห็ดบดจ้ะ เห็ดบดจ้ะ
จานละ 20
จานละ 20 จ้ะ ใครมีเห็ดบดถือเห็ดบดไปนี่แดดออกบดกลับม่องเลยนะคะ <laughs> หน่อไม้ออกแล้วติ หน่อไม้บ้านเฮานะ
ออกแล้ว
เออ ได้กินหน่อไม้ก่อนหมู่พี่น้อง อื้อหือ ปลาอะไรเนี่ยคุณแม่
ปลาดุก
ปลาดุกและปลาข่อเหรอ โอ้ มีเอี่ยนด้วย มีเอี่ยนด้วย
ถุงละ 100
ถุงละ 100 จ้ะ โอ้ มีป่องให้มันหายใจด้วย ปะโถ กลัวมันใจขาดเลยแม่ <laughs> อันนี้น้ำผึ้งหลวงจ้ะ น้ำผึ้งหลวงหมายถึงว่าเป็นน้ำผึ้งสาธารณะ ใครเอาก็ได้ใช่ไหม <laughs> ของหลวงแน่ น้ำผึ้งหลวง <laughs> ผักหวานจ้ะ ผักหวานจ้ะ จานเท่าไหร่เนี่ยแม่ 50 จ้า กล้วย บักหุ่งจ้า บักพร้าวจ้า ไตเอ้ย มาเอาบักพร้าวแน่ไต ไตมาเอาบักพร้าวไปล้างน้ำแน่อ้ายเอ้ย <laughs> น้ำผึ้งจ้า โอ้ย สินค้าหลายเก่ง ตลาดลอตเตอรี่ก็ไปดีก็เนาะ กอไผ่โทนนะเนาะ เออ เฮ็ดไปเรื่อยตลาดลอตเตอรี่นะ ผักหวานจ้า โอ้ย ผักเสี้ยวอ่อนดอกแดดีไฮ ผักกูดก็เก็บอยู่บ้านเฮานี่ติ โอ้ ข้าบ่อุดมสมบูรณ์บ่เกิดเด้อ อุ้ย มีเขียดด้วย อันนี้เขียดอะไรเนี่ย ฮะ เขียดลายจ้า เขียดลายนะพี่น้อง ไม่ใช่คันคากนะนี่นะ <laughs> เห็ดบดจ้า โอ้ น้ำผึ้ง เผิ้งหลวงสองขวดจ้า บักหมี่พี่น้อง บักหมี่ อันนี้ผักหวานนี่ปลูกเอาหรือน้ำป่านี่นะ
ผักหวานป่าค่ะ
เออ เป็นหน่วยเนาะเนาะ
จ้า หมากสุกก็เก็บมาขายคือกันค่ะ
เออ หมากสุกนี่โลเท่าใดครับ
โลละ 200 ค่ะ
บัดยามหมากสุกสิซื้อไปปลูกครับผม ไปกล้า โอ้ย ข่ากะอ่อนนี่ให้ข่านะพี่น้อง น้ำผักสะท้อน ขวดเท่าใดแม่ น้ำผักสะท้อนนะ ขวดเท่าใดผัก น้ำผัก ขวด 20 ใส่แทนน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ถ้าคนใดบ่ฮู้เนี่ย เพราะว่าบางคนก็ใส่น้ำนี้แทนน้ำปลาร้าครับผม ไทภูไทผาเฮา นี่ก็เขียดตินี่แม่ เขียดจ้า สุกแล้ว โอ้ ลวกไว้แล้วจ้ะ ไปต้มไปแกงได้จ้า ประเภทมันซอกแล้วพี่น้อง มันบ่เต้นแน่นอนจ้า <laughs> ซอกมันไว้แล้วจ้า พอ โอ้ น้ำผึ้งบ้านเฮาหลายเนาะ ป๊าด หน่อไม้มันจนยาวปานนี้แล้วติแม่ อ้าว โอ้ หมอห้วยหมอน้ำก็ออกเร็วเนาะ โอ้ย บ้านผู้อื่นบ่หันโพนแถมบ้านนี้ยาวเป็นแขนแล้วพี่น้อง อุดมสมบูรณ์เก่ง อันนี้เผิ้งหมกแล้ว ย่างแล้ว มันฟ้าวนำตลาด <laughs> มันย้านบ่ได้ขาย มันเลยโปนออกมาไว ข่าพี่น้อง เออ บ้านเรา บ้านกอไผ่โทนเป็นบ้านที่มีค่านะครับ ไม่ใช่บ้านไร้ค่าครับผม <laughs> คนบ้านกอไผ่โทนเป็นคนมีค่าครับผม เป็นคนมีค่า <laughs> มีค่าทุกคนค่ะ เออ เคียงจักรเคียงสานก็มี ว้า หลายเก่งพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ตลาดริมทางกอไผ่โทน ว้า บัดนี้รถก็สิจอดเป็นระยะระยะก็มาแล้วก็จอดหม่องนี้พี่น้องนี่นะ เออ ไปตรงไปท่าลี ถ้าไปอย่างพี้เมืองเลย มาแวะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์พี่น้องกอไผ่โทนเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ